ครับ lighthouse มาถึงปุ๊บ คนนี้เริ่มออกอาการงกอีกแล้วว่าขณะนี้มาไม่เคยแวะเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดอาการงกแล้วถามว่าคนละยี่สิบเหรียญจำจำเป็นไหมจำเป็นไหมครับจำเป็นไหมจำเป็นไหมครับ
จำเป็น
ค่าเข้าคนละ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ สองคนก็ สามสิบเก้า เหรียญจ้า อันนี้ก็คือแผนที่ เขาบอกว่าให้ follow the left path ไปเรื่อยๆ พอไปถึงตรง lighthouse ต้อง wait for someone นะ โอเค ไป อืม มันคืออย่างเดียวค่ะ มัมมี่ I cry myself to sleep. Hey yo. ไม่รู้คุ้มหรือไม่คุ้มนะ แต่เขาบอกว่าเป็นประภาคารที่มีความสำคัญมาก มาทุกครั้งขับเลยทุกครั้ง เพราะว่าอย่างที่บอกถนนมันยาวจริงๆ เราก็จะแบบมันเราจะอยู่ตรงเนี้ยประมาณสักประมาณสี่โมงครึ่งอ่ะแบบฟ้าจะลงอยู่แล้ว ถ้างั้นเราก็จะไป Twelve Apostles ไม่ทัน แต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่มัมมี่วางแผนให้เราดีมาก ให้เรามาทำอะไร นอนที่อพอลโลเบย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำให้ว่าพวกเราก็สามารถที่จะเลยไปแล้วขับรถย้อนกลับมาครึ่งชั่วโมงก็ได้ เวลาเหลือเฟือใช่ไหมครับมัมมี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าให้ follow left path ไปเรื่อยๆนะคะแปลว่าอะไรครับมัมมี่
ด้านซ้ายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ถั่วต้ม มาดูกันนะคะว่าการจ่ายเงินสี่สิบเหรียญของเราเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่า อย่างแรกที่สิ่งที่เห็นคือ โอ้ my god วิวสุดยอดมาก วิวสุดยอดมาก ตอนนี้เรียกอะไร How about exploration อือหือว้าว โอ้โห เฮ้ย วิว ทำไมวิวเหมือนตรงนั้นเลย เฮ้ย เธอลงได้จริงๆเหรอ
ไม่ได้ตก
เออ เฮ้ย วิวนี้เลยเหรอ จริงดิ นี่มัน
That is a stunning view. Oh my.
อันนี้คือเขาตั้งใจทำให้เหมือนอะไรคะ เรืออย่างเงี้ยเหรอ ให้ทำอะไรหรอ โอ้ ตรงนั้นก็คือ Lighthouse Family จริงดิ อันนี้ไม่ใช่เสียงนกนะ เสียงกระดิ่ง
คะ
ไหวอยู่ไหมคะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ระวังงู
ถ้าลมแล้วขึ้นเนินมาก นี่คืออะไรคะ ปึ๊บ The unknown commemorate the landmark of the mystery disappear of Frederick Valentich ฮะ เช คือจะบอกว่าผู้ชายคนนี้ Frederick Valentich เนี่ย ตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่ ยี่สิบเอ็ด October เขาบินอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหม ช่วงเวลาแบบ exactly เลย precisely อ่ะ สิบเก้าจุดหนึ่งสองจุดสองแปด และเขาหายตัวไปตั้งแต่วันนั้น อืม ตอนนั้นเขาพูดบนเรดิโอว่ามี aircraft อะไรแปลกๆลอยอยู่บนหัวเขา แต่แทน หรือว่านี่จะเป็น ยู เอฟ โอ ก็เป็นได้ไปดีกว่า ก็บอกว่าให้รอตรงนี้นะคะ จะมี คน โอเค <laughs> I think I heard somebody say hello hello <laughs> outside.
We can wait.
Yeah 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 เขาบอกเข้าไปได้เลย โอ้ย โอเค คิดว่าญาติผู้ใหญ่ควรจะรอข้างข้างนอกนะฮะ
อยู่ตรงนั้นก่อน
ว้าว ว้าว Wow. This is a correct word. Wow. <laughs> Keep left. Wow. <laughs> This is a big wow. Oh my god. ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไป
เธอไปก่อน ฉันกลัว
ค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไป เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
แต่นี้เธอหันมา ไม่ได้เธอต้องมาประมาณนี้
เฮ้ยโคตรสูงเลยอะ
โอ้ยเสียวอ่ะโอเค มาหันมา
ค่ะ โหลมแรงด้วย
มาหันมา นี่มาอยู่ตรงนี้เธอมาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้แล้ว <laughs> มันสูงไปแล้วลมมันแรงด้วย
มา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 เธอมาอยู่ตรงนี้
แล้วลมมันแรงด้วย โอ้โหลมไม่ก็แรงเลย
ไม่ไหวนะคะ
โอ้โหเฮ้ย พระเจ้าช่วยเถิด เออ ผมแนะนำว่าถ้าพวกคุณไม่กลัวความสูง <laughs> ทำไมเสียงต้องเหนือด้วย พวกคุณควรขึ้นมาบน lighthouse โอ้ย เฮ้ย หืม คือมันสูงแล้วก็ลมแรงมากแต่แบบมันสวยมากๆเลยอ่ะ มันสวยมากๆเลย ฝั่งโอ้โห ตายฝั่งนี้ลมจะแรงกว่าฝั่งโน้นไหมเนี่ย โอ้โห ตายจะอะไรครับเนี่ย โอ้โห ลมแรงมาก โอ้โห อืม โอ้โห It's windy here. You can't go. <laughs> Yeah, it's windy. <laughs> Oh. <laughs> กลับแล้วไปไปไป go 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 get away from here. Thank you.
Thank you.
เขาบอกว่าเวลาลงอะให้ถอยหลังลงนะคะ backward. Oh my god. โอเค ก็ถ้าหมามีมาคนเดียวแล้วเราไม่บอกเขาเขาก็จะ backward ลงไปเรื่อยๆ โอ้โหเชโดเฮ้ยมันดีที่สุดเลยไม่เก่ Oh my god. Lighthouse อยู่ตรงนั้น หลายคนคิดว่ามันจบแล้ว นี่ตัวอะไรเนี่ยปลาวาฬใช่ปะว้าว ไม่ใช่ปลาวาฬเอเลี่ยนภาคสอง Radar Bunker Well Viewing Area ขอให้โชคดีแล้วกัน เผื่อจะได้เห็น <sighs> เอาอีกแล้วค่ะ แปลว่างูเขาเยอะจริงๆนะ เดินไปนี่คือแบบป้ายแบบ ยิ่งเขาบอกตรงนี้นะ ห้ามเดินด้านข้างเด็ดขาด นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ตกใจเห็นคนข้างในเห็นไหม โอ้ยขนลุกสู้เลย แล้วบอก World War Two ตาย ไหนนะ โอ้ นั่งกันแน่นะทำเหมือนเรื่องอะไรที่มันขึ้น อะไรนะ ที่ถ่ายไม่ตัดเลยอ่ะ
ร้อนเลยนะ
โอ้โห
เขาเพิ่งเจอเลย
ตรงนี้คือ Japan enter the war in December นี่คือเรือญี่ปุ่นมาที่ตรงนี้เลยนะเธอ โอ้โห ส่วน German จะเป็น World War Two Activity ว้าว แล้วก็วิวสันโอ้วิวสัน
ฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะ ข้างบนลมแรงเว้ย ไป ฝั่งนี้เป็นอะไรคะ เนี่ยเหมือนหนังที่เป็นบังเกอร์ที่ไว้ยิง เนี่ยมันรูๆอย่างเงี้ย ใช่ไหม ฟึบฟึบฟึบ ตึ๊ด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  ตายของจริงค่ะ เขาบอกว่า อ่าเอาเอาตอนแรกก่อน ตอนนี้เขาบอกว่า how to spot a whale เราจะรู้ได้ยังไง ว่าตรงไหนที่มีปลาวาฬ ถ้าเป็น blue whale ก็จะมีมันพุ่งขึ้นมาแบบสูงๆอย่างนี้ใช่ไหม Humpback whale ใช่ไหม อันนี้จะแค่สามเมตร ไม่ได้สูงมาก โอ้มีออก้าด้วย Killer whale Southern Right whale ว้าว จะเจอไหม นี่รูปภาพว่า blue whale หน้ายังไง โอ้ยตัวนี้อยากเห็นตัวนี้น่าจะใหญ่สุดปะ Humpback อะ ไม่ โอ้โห ไม่ใช่ครับ ถ้าตันเนี่ย เออ น่าจะ Blue Whale นะ Blue Whale น่าจะใหญ่สุดละ ได้ถึง ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ เลย Humpback จะได้แค่ สี่สิบ ตัน อายุอายุยืนที่สุดน่าจะออก้าถึง เก้าสิบ แต่ Blue Whale อยู่ได้ แปดสิบ ปี เพื่อนเห็นบอกด้วยนะ ถ้าดูจากแบบความเป็นหมอกนะ หมอกเยอะมาก ถามว่าโอ้โหมันก็แบบดูแบบ mystery จริงๆนะมันมีอะไรลอยอยู่เราคิดว่าเป็นไปได้แล้วตรงเนี้ย มีความแบบลึกลับลึกลับนะแต่คิดว่าจุดเนี้ย